ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
แล้วใครมันโทรมาตอนนี้วะเนี่ย ฮัลโหล อ๋อคุณจัมโบเองเหรอครับ มีอะไรครับ ครับผม อะไรนะครับ เรื่องด่วนเหรอครับ ครับครับ แล้วมัน วางสายไปแล้ว แล้วมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ตอนที่ 2 คนแปลกหน้า